ดีครับทุกคนครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Saran Lohmah ก็ สวัสดีนะครับทุกคนอยู่กับผมนะ Saran Lohmah ก็ วันนี้เราจะมาฝึกซ้อมยิงปืนในแมป เอ่อ ทหารไทยอาร์เคเดมีนะครับ ก็จะมาโปรโมทแมปไปด้วยนะครับ
หัวใจของฉันสั่นสะท้านท่ามกลางเสียงปืน ทหารไทย
เดี๋ยวเราไปฝึกซ้อมยิงปืนกันเลยนะฮะ
ข้ามอุปสรรคยังไกลไปยังวันที่ดี ขอบภูเขาและทะเลสาบ ความเหงากับลมหนาวรวมกันในใจ ฝูงกระเชียร์ไม่หยุดไม่ยอมแพ้ชีวิตในกองทัพหนทางที่เลือกไว้ ไม่มีวันท้อใจในในทะเลสาบเพราะว่าหัวใจเรามีและท้อหานใจน้ำตาไม่หลังเลือดปลุกใจ
สนามยิงปืนก็ไกลหน่อยทุกคน
สักวัน จะถึงฝันไม่สิ้นแรงกายมันจะรวมกำลังมาไปในคืนรัตติกา
มีเสียงแทรกนิดนึงนะทุกคน
หัวใจของฉันสั่นสะท้านท่ามกลางเสียงปืน ทหารไทยเราเข้มแข็งไม่มีใคร
อันนี้คือปืน เอ่อ เอ็ม เอ็น สี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฝึกซ้อมเอ่อเริ่มต้นที่ปืน เอ็ม เก้า นะทุกคนก็จะเป็นปืนพกนะครับ แล้วเราก็จะใช้ปืน เอ็ม เอ็น สี่ ทีหลัง ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นด้วยนะครับและสำหรับใครที่มาเล่นก็อย่าลืมชวนพวกเรามาเล่นด้วยนะทุกคน แมปดีมากดีกว่าแมปชีวิตในรั้วทหารไทยอีกไม่มีทหารด่ากันเลย นะทุกคน ฝึกก็ง่ายเหมือนกันนะ แต่ตอนฝึกเรื่อง เรื่องแบบว่า เลื่อนยศเนี่ยมันง่าย จนไปถึงยากนะครับบางทีกระโดดเป็นร้อยครั้งเลย แล้วก็ตอนฝึกเสร็จใช่ไหมทุกคนเรารอยศแค่สองชั่วโมงไม่ต้องรอหนึ่งวันนะครับทุกคน ตอนที่ผมรอนะแค่สองชั่วโมงไม่รู้ ของใครรอหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือเปล่า นะฮะทุกคนเดี๋ยว เราไปดูที่เออ สนามปืนเลยเนี่ยไปถึงสนามยิงปืนแล้วทุกคน อ่าอันนี้คือการฝึกซ้อมยิงปืนนะทุกคน ก็จะมีการช่วยเหลือกันกันนะฮะแล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็นเขาวงกต จะเริ่มยิงตั้งแต่ เอ็ม เก้า แล้วกันนะฮะมา เล็งเลย โอเคไปดูทางเป้าหมาย นี่โดนไม่โดน จังหวะนี้โดนล้านเปอร์ คือเรามาดูเออ ปืนกระบอกนี้กันเลยดีกว่านะ ฮ่าฮ่า แล้วก็เปลี่ยนนะครับ มันยิงทีละนัดเข้ากลางหัว เดี๋ยวเราไปดูส่วนของเขาได้ช่วยเหลือกันกันเลยนะ โอเค แตก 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 ใครเริ่มแล้วเรา ไปดูในการ ฝึกของเจ้า เอ็ม เอ พี ซี เลยครับ เอาไปแล้ว แตก แตก แตก
อยู่ในฝันที่ฉันเคยมีกลับมาอีกครั้งใจสู้ ก้าวไปในกองทัพไทยนี้ด้วยเป้าหมายใหม่ๆให้ดู รับรองหัวใจ ไม่เคยยอมแพ้ พวกเราทำได้ทุกอย่าง
โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน
ยืนอยู่ในความแข็งแกร่งแท้ ถึงท้าทายยังพร้อมจะฝ่าไป ชีวิตในกองทัพใหม่ เธอกับฉันพร้อมใจสู้ต่อสร้างตำนานใหม่ให้ไฟใจ เป็นทหารด้วยหัวใจอันแข็งแกร่ง
แล้วก็มาที่ ส่วนตรงนี้นะฮะ
รู้ความฝันยังคงอยู่ ฝ่าฟัน
ผมชอบมาเล่นยิงปืนเว้ยคน
ไม่มีความกลัว ในโลกใหม่ที่เราต้องดู
มันสนุก ไม่มีใครเข้าแมปมาเลย
สร้างเส้นทางที่ไม่มี
อุ้ย
วันล้ม
ไม่โดนว่ะมันไม่โดน
คืนนี้เรายืนอยู่เคียงข้างอยู่ในกองทัพที่แข็ง
โอเคทุกคน ให้ทุกคนมาตรงไหนก็ได้นะที่มันมีไอ้ตรงนี้นะ
เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ที่ไม่มีวัน
นี่แล้วคือก็จะแบบแบบนี้เลย โคตรเท่อะ
กองทัพใหม่
แล้วก็สำหรับใครที่ฝึกเข้าจ่าเอกพิเศษนะครับ
ใจสู้ต่อสร้างตำนานใหม่ให้ไฟใจ
บอกเลย
เป็นทหาร
การฝึกเข้าพวกจ่าเอกพิเศษหรือจ่าพวกเนี้ย จะมีตรงนี้แล้วจะมีการฝึกเข้ามาตรงนี้แล้วนะทุกคน แต่พวกสิบตีกองอะไรพวกนี้ยังยังไม่มีนะ แล้วก็นะครับการฝึกซ้อมรบพิเศษ แล้วพิเศษเขาก็จะมาฝึกตรงนี้แล้วก็พวกจ่า เอกพิเศษจ่า อะไรพวกนี้ แล้วก็จ่าสิบโทจ่าอะไร เขาก็เริ่มจะมาตรงนี้แล้ว ก็การฝึกนี้อะไรตามนี้
กองทัพที่แข็ง
ช่วยเหลือตัวประกันแบบ
ท้าทายทุก
ก็จะมีคนมาเป็นตัวประกันให้เรานะแล้วก็มีคนศัตรู ก็ยิงยิงปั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 ง แล้วก็บอกให้ศัตรูวางปืนลง ศัตรูไม่วางปืนลงก็ยิงแค่นั้นเลย หลักการสอน ง่ายๆมากๆเลย มันก็จะมีชั้นด้านบนอีกนะทุกคน อืม ชั้นด้านบน ทุกคนก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ อ๋อ โอเคทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเรา เอ้ย ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเราแล้วก็ คอมเมนต์เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย